ดีครับ ผมก็จะมา มารับคำตอบคำถามอ่ะนะ ความจริงก็ให้เลือกแค่อย่างเดียวอะแต่ว่าพอดีคำถามมันก็น่าสนใจอยู่ก็เลย เออยอมตอบหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก ก็อย่างน้อยคนเม้นมันก็น้อยอะนะ ก็ถามว่า อายุเท่าไหร่ อายุก็สิบสามอะครับ ทำไมอยากทำ YouTube ไม่รู้ครับ แต่ว่ามันก็มันก็เหงาเหงาไม่มีอะไรจะทำ มันก็ทำ YouTube ไปไปเรื่อยๆอะ มีแฟนยังก็บอกว่ามีแล้ว แต่ว่ามีชื่อแฟนชื่ออะไรไม่บอก ทำ YouTube มากี่ปีไม่ถึงปีครับ สองสามเดือนได้ เมื่อไหร่จะปิดคลิป ไม่รู้ครับต้องดูก่อน หกคูณสามได้เท่าไหร่ อันนี้คุณกลับไปคิดเองแล้วกัน ชอบดูหนังไหม ชอบครับ ชอบเรื่องอะไร ก็หลายๆเรื่องอะ เหนื่อยไหมที่ต้องมาทำ YouTube ไม่ครับ เพราะถ้าถามว่าเหนื่อยไหมก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ แต่ก็ทำไปเท่าที่ตัวเองทำได้ ชอบยูทูบเบอร์คนไหน บอกยากนะ ยูทูบเบอร์คนไหนก็ต้องไปดูอะถ่ายสดแม่งเลยขี้เกียจขี้เกียจก็ขี้เกียจพิมพ์ ช่างเถอะพิมพ์ไปเถอะโอ้เออ ก็ชอบช่องนี้แหละ เลิฟแบร์งั้นคำถามต่อไปแล้วกัน โห ชอบเพราะอะไร ไม่รู้แต่ว่าก็ตอบไปงั้นน่ะ เป็นทอมหรือเกย์หรือชายหรือหญิง ก็ผมก็เป็นหญิงนี่แหละ ก็มีครึ่งมีครึ่งชายอยู่บ้างอะครึ่งหญิงครึ่งชายแล้วกัน มันนิสัยมันเหมือนผู้ชายไปหน่อย อนิเมะเรื่อง Black Clover ดูยังดูแล้วครับ สนุกไหมก็สนุกครับ อากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับ มันก็หนาวหนาวอะนะ ผมยาวกี่เซนผมก็ไม่รู้ ตาคุณสีอะไร มันก็ต้องสีน้ำตาล ข้างในก็ต้องเป็นสีดำ ตอนนี้ใส่เสื้อสีอะไรก็สีดำ จบ จบ เคครับ แค่นี้